สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกกอกนะคะ มาทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะ มาอยู่บ่ ไม่ทันละ ค่ะ ยกมือเอาก็ได้บุญอยู่นะคะเนาะ
แม่น อนุโมทนาบุญเอาก็ได้บุญนั่นล่ะ
สวัสดีนะคะ พระท่านก็เดินบิณฑบาต ไกลค่ะ เดินเข้าสู่หมู่บ้านนะคะ เดินเข้าสู่หมู่บ้านไกลค่ะ เพราะว่าท่านพระท่านมาจากภูไม้หาวนะคะ ท่านก็จะมาบิณฑบาตทุกวันค่ะ ได้ไข่ต้ม นี่นะคะพระท่านไปแล้วเนาะ วันนี้แม่ดาก็จะ เตรียม ไป บ้านกกอกนะคะ เตรียมไปบ้านกกอก เพราะว่าวันนี้ปู่มุนีจะ ปลงผมที่บ้านกกอกแล้วก็จะไปบวชนะคะ ไกลมากค่ะ ค่ะ นี่นะคะ คุณยายก็ว่าจะมาใส่บาตรค่ะ คุณยายก็ว่าจะมาใส่บาตรแต่ไม่ทันค่ะ คุณยายไม่ทันเนาะ คุณยายจะรอใส่บาตรตรงนี้ทุกวันนะคะ แต่วันนี้คุณยายตื่นไม่ทัน ว่าจะมาใส่บาตรกับคุณยายแต่คุณยายตื่นไม่ทันเนาะพระมาพอดี มื้อนี้ไอ้เผยคือตื่นสายมื้อนี้นะ
โอ้ยค่อยเจ็บแหว
เจ็บแฮว
นี่ ยี่ถอนอยู่
เจ็บแฮวเลยตื่นสายเลยไม่ทันเสียบาท
โอ้เจ็บแหวแล้วนอนไม่ได้
อ๋อ
ลูกก็ คือค้านเพราะมันเจ็บแหวหน่อย เจ็บแหวเลยเจ็บแอว
ปกติยายใส่บาตรทุกวัน บ่
เออเชื่ออยู่ฮะวันนี้เจ็บแหวแล้วหลายเลย ไปถอนแหวอยู่ข้างนั้น เจ็บแอวพร้อมเอ็ดเด็กหลายบ่
คุณยายแก่แล้วเนาะ
อืมนั่นล่ะเจ็บแอวเจ็บแอว ลุกไม่ได้
คุณยายก็จะมารอใส่บาตรทุกวันค่ะแต่วันนี้คุณยายตื่นไม่ทันคุณยายบอกว่ายายปวดฟันเนาะคุณยายปวดฟันก็เลยตื่นไม่ทัน
เออนอนไม่หลับแล้วหลับมื้อแจง รับมื้อตีนะตีสี่นะ จะเก้าตีสี่แล้วลูก
ตะเก้ายายคือนอนไม่หลับตะเก้าค่ะ
หมูนอนไม่หลับจังหวะตีสี่แล้วลูกอันนี้ตีสี่มันเจ็บแหวแล้วนอนหลับ ถึงลูกแล้วแล้วนอนหลับเลย ไม่ทันสมมติคนปลุกไม่รู้จะ รอค่อยเหมยฮะเหมยก็เหมยอยู่ ไป
ค่ะแม่ดาก็ว่าจะมาใส่บาตรกับคุณยายแต่คุณยายตื่นไม่ทันเนาะวันนี้เนาะ เดินกลับบ้านค่ะเพราะว่าแม่ดาเดินมา เพื่อที่ว่าจะมาชวนคุณยายใส่บาตรทำบุญด้วยกัน แต่ว่าวันนี้คุณยายตื่นไม่ทันนะคะ คุณยายตื่นไม่ทันค่ะ อันนี้ก็เดินกลับบ้าน ก็จะมีคนรอใส่บาตรค่ะ เพราะว่ามีพระบิณฑบาตก็มีคนรอใส่บาตรเยอะเหมือนกันนะคะ พระท่านก็เดินเข้าไป ข้างในหมู่บ้านละค่ะตรงนี้มันท้ายท้ายหมู่บ้านนะคะ อุ้ยดอกมะลิค่ะดูสิ สวยงามมากค่ะดอกมะลิหอม ดอกมะลิใหญ่นะคะ หอมมากเลย ให้ดูนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ หมอกควันกำลังขึ้นค่ะ เนาะ ดูแล้วเย็นสบายนะคะ ดูแล้วเย็นสบายค่ะ นี่แม่ดากำลังเดินทาง กลับบ้านค่ะ เพราะบ้านแม่ดาก็อยู่ห่างกับบ้านคุณยาย แต่ไม่ไกลนะค่ะ เดินไปเดินมาได้ค่ะ เดินไปเดินมาพอออกกำลังกายเนาะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ เย็นสบายมากๆเลยค่ะ อันนี้หมาของแม่ดานะคะแม่ดาเลี้ยงไว้สามตัวนะคะ เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใด อยากมาแวะชมเที่ยวบ้านแม่ดา ก็จะมีต้นตะกบอยู่ที่หัวสะพานนี่แหละค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของลูกสาวคนโตของแม่ดานะคะ รถนี่ก็เหมือนกันค่ะ ของลูกสาวคนโตเอามาไว้ให้แม่ เอามาไว้ให้แม่พาขับรถให้ลูกสาวขับรถพาไปรับยานะคะ เพราะว่าแม่ดาต้องไปรับยา เป็นประจำค่ะ อันนี้คือบ้านลูกสาวเนาะ รถของลูกสาว แล้วอันนี้ลูกสาวคนโตนะคะ อันนี้คือบ้านของแม่ดาค่ะ นี่บ้านของแม่ดาตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ